ในรายการสัปดาห์นี้มีเกมแนว FPS ภาพสมจริงมาก จนหลายคนเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็น gameplay แฮกเกอร์เครื่อง Switch โดน Nintendo สั่งฟ้องให้ชดใช้ค่าเสียหายไปตลอดชีวิต แฟนเกมทำ mod มุมมองบุคคลที่ 1 ของเกม The Last of Us Monster Hunter เปิดตัวเกมมือถือภาคใหม่ รวมถึงข่าวน่าสนใจอื่นอีกมากมาย สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish คือเวลาผ่านไปโคตรไวเลย ตอนนี้จะหมดเดือนเมษาละ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่า Unrecord โชว์ gameplay เต็มๆอันแรกทำให้หลายคนนะครับสงสัยว่าเป็นภาพจริงหรือเปล่า คือถ้าใครใช้ Twitter บ่อยๆ น่าจะเห็นคอนเซปต์เกมนี้ระหว่างการพัฒนานะครับ Unrecord เนี่ยเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่ 1 ใช้ภาพสไตล์ Body Cam หรือกล้องติดตัวตำรวจเวลาปฏิบัติหน้าที่ เกมจะเน้นไปที่เนื้อเรื่องนะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกคำพูดของตัวเองได้ ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนสนใจเนี่ยคือกราฟิกของเกมนี้นะครับ ที่จำลอง footage สไตล์ Body Cam เนี่ยออกมาได้สมจริงมาก คือเอาจริงๆนะครับ ถ้าให้ผมดู footage นี้ครั้งแรกโดยที่ไม่บอกเนี่ย ผมก็คงคิดว่ามันเป็นวิดีโอจาก Body Cam ทั่วไปอะซึ่งจริงๆผมว่าเกมนี้ทำได้ดีตั้งแต่เวอร์ชันคอนเซปต์แล้วครับ แต่เวอร์ชัน gameplay อันเนี้ยที่เอามาโชว์ล่าสุดเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมา อย่างเช่นแสงเงาเนี่ยจากที่สว่างไปที่มืด มีการปรับแสงแป๊บหนึ่งเหมือนกล้องจริงๆแอนิเมชันการวิ่ง เดินและถือปืนเนี่ยทำออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติอย่างไม่น่าเชื่อ ไปจนถึงกราฟิกนะครับ พวกแบบ footage สไตล์ Body Cam เนี่ยที่จำลองออกมาได้มีความสมจริงมากๆ จนหลายคนเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็น gameplay แต่เป็นวิดีโอ Body Cam เอามาใส่ UI เกมเฉยๆ เพื่อสร้างกระแสให้คนสนใจ ซึ่งผมก็ไม่โทษนะครับ คนที่คิดแบบนี้เลย เพราะว่ามันทำได้แบบดีจริงๆอะแล้วก็ใช้พลังของระบบ Lumen ใน Unreal Engine 5 อย่างเต็มที่เลย ในวันต่อมาเนี่ยผู้พัฒนาเกมเลยต้องอัปโหลดวิดีโอเมนู debug เพื่อโชว์การเดินทั่วไปแล้วก็ยิงปืนเล่น ไปจนถึงสลับไปมาระหว่างมุมกล้องผู้เล่นกับมุมกล้อง free cam ที่สามารถทะลุกำแพงได้ นึกดูครับขนาดโชว์ขนาดนี้แล้วอะยังมีคนไม่เชื่อว่ามันเป็น gameplay อยู่ดีอะเนื่องมาจากมันทำได้ดีมากนะครับ จนอาจจะแบบดีเกินจริง คือสงสัยไว้ก่อนอะดีกว่าครับ แต่ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกด Unrecord ใส่ wishlist ไว้ได้แล้วบน Steam โดยส่วนตัวผมว่าน่าจะมีเกมลักษณะนี้มากขึ้นนะครับ คือถ้าใครยังจำได้ช่วงปีที่แล้วเนี่ย ก็มีคนจำลองสถานีรถไฟใน Unreal Engine 5 ทำออกมาในสไตล์วิดีโอในโทรศัพท์เนี่ยที่สมจริงมากจนคนแยกไม่ออก ไปกันที่ข่าวต่อไปแฮกเกอร์เครื่อง Switch โดน Nintendo ฟ้องเรียกค่าเสียหาย เป็นเงินราวๆ 25-30%ไปตลอดชีวิต ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินข่าวค่ายนี้มาบ้างนะครับ คือบริษัทนี้มันเป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อมากในการฟ้องแบบคนที่ทำแฟนเกม สร้าง mod ของเกม ไปจนถึงทำ emulator เกมเก่าๆของ Nintendo เนี่ยที่หาซื้อไม่ได้แล้วเนื่องจากหยุดผลิตมาหลายสิบปี คิดดูครับว่าเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีข่าวว่ามีคนทำวิดีโอ speedrun กับ mod ของเกม Nintendo บน YouTube เนี่ยโดนสั่ง take down วิดีโอเกือบทั้งช่องอะครับ แน่นอนว่าคนที่แฮกเครื่องกับขายเครื่องเถื่อนนี้ยิ่งโดนหนักเลย เรื่องนี้ก็เป็นอัปเดตจากปี 2020 นะครับ ที่แฮกเกอร์ของเครื่อง Switch ชื่อว่า Gary Bowser หนึ่งในสมาชิกกลุ่ม Secutor ที่ทำเงินหลายล้านดอลลาร์จากการแฮกเครื่อง Switch โดนจับขังคุกนานกว่า 40 เดือน แต่ก็ได้รับการปล่อยตัวก่อนเนื่องจากมีอายุมากแล้วรวมถึงมีปัญหาทางสุขภาพ แต่ก็ไม่ได้ออกมาแบบสบายๆนะครับ เนื่องจากต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับ Nintendo อีกประมาณ 10 ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่า 320 ล้านบาทเลย คือแน่นอนครับว่าเขาไม่มีเงินจ่าย Nintendo ก็เลยให้ข้อตกลงนะครับ ให้เขาเนี่ยจ่ายเงินเดือนราวๆ 25-30% ทุกเดือนไปตลอดชีวิต คือบริษัทนี้แม่งอย่างโหดนะครับ เหมือนเป็นทาสมันไปตลอดชีวิตเลย ไปกันที่ข่าวต่อไป องค์กรการค้าในสหราชอาณาจักร สั่งการห้ามซื้อขาย Activision Blizzard ของ Microsoft เนื่องมาจากกลัวว่าจะเป็นการปิดกั้นการแข่งขันทางการตลาดของ Cloud Gaming ใน UK ผมรู้สึกว่านี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นข่าวประเทศที่ไม่อนุญาตการซื้อขายนี้ สำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวเมื่อปีที่แล้วเนี่ย Microsoft ประกาศซื้อค่าย Activision Blizzard ด้วยมูลค่ามากกว่า 2 ล้านล้านบาท ทำให้สะเทือนวงการไปทั่วโลกนะครับ แต่ก็ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลหลายประเทศเรื่อยๆ โดยที่มีโซนี่เนี่ยแสดงความต่อต้านอย่างชัดเจน ล่าสุดองค์กรที่ดูแลด้านการแข่งขันทางการตลาดของสหราชอาณาจักรเนี่ยหรือเรียกสั้นๆว่า CMA ได้ออกมาประกาศต่อต้านการซื้อขายนี้ โดยมีใจความสำคัญในรายงานว่า เราได้ข้อสรุปว่าการรวมกันของสองบริษัทเนี้ยจะทำให้เกิดมหาอำนาจในการตลาด Cloud Gaming ซึ่งตอนนี้ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ราวๆ 60-70% การซื้อค่ายนี้โดยมีเป้าหมายจะลดคู่แข่ง เป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อตลาดที่กำลังเติบโต ส่วนด้าน Activision Blizzard ก็ส่งคำร้องขอให้พิจารณาการตัดสินนี้ใหม่แล้วครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป มีแฟนเกมทำ mod มุมมองบุคคลที่ 1 ของเกม The Last of Us Part 1 บน PC อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับที่หลายๆคนเนี่ยรอเวอร์ชัน PC ถึงเกมเนี่ยจะเปิดตัวได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนื่องจากมีปัญหามากมาย แล้วก็มีบั๊กช่วงเปิดตัว แต่ก็มีการปล่อย patch ออกมาแก้ไขเรื่อยๆ ล่าสุดก็น่าจะเป็น patch 1.0.4 นะครับ แล้วช่วงต้นเดือนเนี่ยก็มียูทูบเบอร์ช่อง Voyager Revenge ที่ออกมาโพสต์โชว์ footage ระหว่างการพัฒนาของ mod ที่จะเปลี่ยนให้เกมเนี่ยเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 ซึ่งก็เพิ่มความระทึกในการต่อสู้ในเกมมากขึ้น เนื่องมาจากมันอยู่ใกล้นะครับ บวกกับเกมนี้มีรายละเอียดฉาก แล้วก็โมเดลตัวละครที่มันแบบทำได้ดีมากอยู่แล้วด้วย mod ตัวนี้ก็ยังมีหลายอย่างนะครับที่ยังปรับอยู่ อย่างเช่นพวกแอนิเมชันต่างๆ แล้วก็ยังมีคนถามด้วยว่าสามารถยกปืนขึ้นมาเล็งแบบ Iron Sight ได้ไหม คือดูจาก gameplay แล้วเวอร์ชันนี้น่าจะยังไม่ได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากดู gameplay เต็มๆของ mod นี้นะครับ ก็สามารถไปดูต่อได้ที่ช่อง Voyager Revenge เลย ไปกันที่ข่าวต่อไป Capcom กับ Niantic เปิดตัวเกม Monster Hunter Now จะเป็นเกมลักษณะเดียวกันกับ Pokemon Go และรายละเอียดที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีบอกไว้ว่าผู้เล่นเนี่ยต้องเดินไปเดินมาในสถานที่จริง เพื่อต่อสู้กับ monster ดังๆในซีรีส์ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเล่น co-op กับผู้เล่นอื่นได้ และเวลาเจอ monster เนี่ยถ้าไม่สะดวกเล่นทันทีเนี่ยก็สามารถปิดแอปไปก่อนแล้วมาเปิดเล่นทีหลังได้ โดยการปาเพนบอลใส่ monster ไปก่อน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผู้เล่น Monster Hunter สมัยนี้จะรู้จักเพนบอลกันไหม คือหลังๆแม่งไม่ต้องใช้แล้วไง คือพูดตามตรงเลยนะครับ ผมว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมาก ที่จะเจอชะตากรรมแบบเดียวกันกับพวกแบบ Harry Potter Wizards Unite หรือไม่ก็ The Witcher Monster Slayer ที่เปิดบริการได้ไม่นานนะครับ เพื่อหวังเกาะกระแสของ Pokemon Go แล้วก็ต้องปิดบริการเกมไป ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าใครสนใจ Monster Hunter Now เนี่ยเขาว่าจะเปิดให้เล่นช่วงเดือนกันยายนครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป Warner Brothers โชว์ตัวอย่างเกม Harry Potter ภาคใหม่ ชื่อว่า Quidditch Champion จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับ ที่แน่ๆคือเกมนี้จะเน้นแข่งกีฬาเป็นหลักเลย มาในกราฟิกสไตล์การ์ตูน แล้วก็เปิดให้ผู้เล่นบางกลุ่มเนี่ยเข้าไปร่วมทดสอบได้แล้ว จากข้อมูลคนที่สมัครเข้าไปได้เนี่ยก็มีบอกไว้นะครับว่า ผู้เล่นจะสามารถเลือกตำแหน่งได้ 4 อย่างก็คือ Chaser Seeker Beater แล้วก็ Keeper แล้วก็เหมือนเกมเนี่ยจะให้ผู้เล่นเน้นความสามารถไปแบบแค่ทางเดียวพอ ตัวละครผู้เล่นสามารถปรับแต่งและปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่ทำเงินของเกมนี้นั่นเอง คือจากข้อมูลบน Discord ของเกมเนี่ยก็มีบอกไว้นะครับว่า ผู้เล่นที่ได้เข้าร่วมทดสอบเนี่ยเหมือนจะมีสัญญาที่ห้ามพูดถึงเกมด้วย เพราะงั้นก็น่าจะไม่มีข้อมูลใหม่ไปอีกสักพัก อันต่อไปเป็นอัปเดตสั้นๆครับ Nier Automata ทำยอดขายทะลุ 7.5 ล้านชุดแล้วทั่วโลก หลังจากวางจำหน่ายมามากกว่า 6 ปี เกมนี้ผมว่ายังอยู่ในใจของหลายคนนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยผมก็ทำโพลถามว่าถ้าเลือกได้เนี่ยท่านผู้ชมอยากเห็นวิดีโอจากเกมไหนมากที่สุด ซึ่ง Nier Automata ก็ชนะขาดนะครับ แบบเกินคาดของหลายๆคนเลย รวมถึงผมด้วย และเป็นโอกาสนะครับที่ทำให้ผมเล่นจบ หลังจากดองเกมนี้มามากกว่า 6 ปี แล้วก็เข้าใจเหตุผลเลยครับว่าทำไมคนถึงยังเล่น แล้วก็พูดถึงเกมนี้อยู่จนทุกวันนี้ เมื่อวันที่ 23 เมษายนเนี่ยทาง Square Enix ก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า Nier Automata ทำยอดขายทะลุ 7.5 ล้านชุดไปแล้วทั่วโลก ซึ่งเหตุผลหนึ่งที่ยอดขายน่าจะพุ่งขึ้นเร็วช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเวอร์ชัน Switch ที่วางจำหน่ายไป กับอนิเมะที่กำลังฉายอยู่ทำให้หลายคนเนี่ยหันกลับมาสนใจซีรีส์ก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าขอขอบคุณคุณโยโกทาโร่ที่คิดผลงานแบบนี้ขึ้นมาได้ ไปกันที่ข่าวต่อไป Guerrilla Games ยืนยันกำลังพัฒนาเกม Horizon ภาคใหม่อยู่ Horizon Forbidden West Burning Shore ก็เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะครับ ซึ่งก็เป็น DLC ต่อเนื้อเรื่องจากเกมหลัก โดยทางค่ายเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าได้ทำภาคต่อมาสักพักแล้ว รวมถึงยืนยันการมีตัวตนของเกม multiplayer ที่เป็น spin-off ของเกมด้วย หลังจากเป็นข่าวลือมานานช่วงปีที่แล้ว คือถึงตอนนี้ Sony จะยังไม่แชร์ยอดขายของภาค Forbidden West แต่ก็คาดว่าน่าจะน้อยกว่า God of War Ragnarok ครับ ที่ทำยอดขายไปแล้วมากกว่า 11 ล้านชุด คือถ้าเยอะกว่าหรือว่าตัวเลขน่าพอใจเนี่ยเขาน่าจะโชว์มานานแล้วครับ แต่ก็คงดีพอแล้วครับที่จะให้งบในการทำภาคต่อไปแหละ เอาจะว่าไปเมื่อไม่นานมานี้เหมือน Horizon Forbidden West Burning Shore เนี่ยจะมีดราม่าบนเว็บไซต์ Metacritic โดยการโดน review bomb นะครับ เนื่องมาจาก DLC เนี้ยเอลอยสามารถเลือก romance กับตัวละครผู้หญิงได้ทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจ ไปกันที่ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ จนผมต้องอัดเพิ่มเข้าไปในวิดีโอเลย คือ Armored Core 6 Fire of Rubicon เนี่ยปล่อยตัวอย่าง gameplay อันแรก พร้อมกับประกาศวันวางจำหน่ายด้วย สำหรับคนที่สงสัยนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยว่าจะเป็น gameplay แนวแอคชั่นรวดเร็วคล้ายๆกับภาคที่ผ่านๆมา แล้วก็ไม่ใช่แนว Souls แน่นอน พูดตามตรงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับซีรีส์นี้เท่าไหร่เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้เล่นภาคก่อนหน้านี้ แต่ในเรื่องที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีบอกไว้ว่า คือมันมีสสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Coral เนี่ยปรากฏตัวขึ้นบนดาว Rubicon 3 แต่แทนที่จะถูกใช้เพื่อเป็นแหล่งพลังงานใหม่ของดาวเนี่ย Coral กลับทำให้เกิดปรากฏการณ์หายนะทำให้ดาวที่อยู่ใกล้ๆดาว Rubicon 3เนี่ยมอดไหม้ไปด้วย คือ 50 ปีต่อมาเนี่ยก็มีการค้นพบ Coral ที่ผิวดาวอีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์แข่งแย่งกันนะครับระหว่างองค์กรต่างๆเพื่อหวังเอาธาตุชนิดนี้ไปทำอาวุธทำลายล้าง ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทหารรับจ้างไร้สังกัด ที่สามารถเลือกเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ หรือจะสู้คนเดียวก็ได้เหมือนกัน นอกจากตัวอย่าง gameplay ก็ยังมีการปล่อย screenshot 4K รวมถึงประกาศวันวางจำหน่ายด้วย โดยเกม Armored Core 6 Fire of Rubicon จะวางจำหน่ายวันที่ 25 สิงหาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC ส่วนนี้คือสเปคขั้นต่ำของ PC ที่แนะนำครับ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ชินจิ มิคามิ อดีตผู้สร้างเกม Resident Evil ต้นฉบับ บอกว่าชอบ Resident Evil 4 Remake มาก หลังจากเล่นจบ คือตอนผมเห็นเขาทวีตเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย คือผมโคตรสนใจเลยครับ เนื่องมาจากเกมเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ย เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของเขาสมัยที่ยังทำงานอยู่กับ Capcom แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมนะครับที่เปลี่ยนทิศทางใหม่ให้ซีรีส์ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับเกมแนว Third Person ยุคใหม่หลายเกมด้วย แฟนๆ หลายคนเลยสนใจว่าเขาจะรู้สึกยังไง ที่ผลงานของเขาโดนรีเมคด้วยฝีมือคนอื่น ปรากฏว่าเขาออกมาบอกว่าชอบทิศทางใหม่ และสิ่งที่เปลี่ยนไปจากเวอร์ชันของเขา ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ คือ Capcom มึงมาถูกทางแล้ว แล้วก็อย่างที่เพิ่งรายงานไปครับว่า Resident Evil 4 Remake เนี่ยทำยอดขายทะลุ 4 ล้านชุดไปแล้วภายใน 2 สัปดาห์แรกเท่านั้น ขึ้นเป็นอันดับ 2 เกม Resident Evil ที่ขายดีที่สุดในซีรีส์แพ้อยู่แค่ภาคเดียวครับคือภาค 6 แน่นอนว่า Capcom คงไม่หยุดกระแสการรีเมคเกมเก่าๆไว้แค่นี้แน่นอน แม่งกำลังมือขึ้นเลยไง แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับข่าวที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำช่วงนี้ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้อาจจะมาหายหายไปบ้าง เนื่องจากผมติดธุระอย่างอื่นครับ แต่ผมจะพยายามอัปโหลด Community Tab บ่อยขึ้น เพื่อให้คนดูเนี่ยรู้ว่ายังไม่หายไปไหน <laughs> กับอัปเดตบน Twitter เรื่อยๆครับ จะว่าไปไปกดติดตามกันได้นะ ส่วนใครที่ยังไม่เห็นข่าวว่า Unreal Engine 5 เนี่ยโชว์เทคโนโลยีใหม่ในการสร้างเกมว่ามันเจ๋งขนาดไหนเนี่ย สามารถดูต่อได้จากวิดีโอนี้เลยครับ
Listen to the beat the DJ playing is something. Oh, I just make you call me and I'm falling so deeply. So maybe if I get a little closer tonight.